ลูกฉันเป็นคนดีค่ะครู
แม่
อะไร
นี่เขียนในนี้ให้หมวยหน่อย
เขียนอะไรแล้ว
พฤติกรรมของนักเรียนเวลาอยู่ที่บ้าน
ของมีกัน
ไหนอ่ะ ปันปืนมาแล้วดิ
แล้วนั่นอ่านแลตา
พฤติกรรมของนักเรียนเวลาอยู่ที่บ้าน เอานิสัยอะเนอะ นิสัยกับการกระทำมันเนอะ
มัน
เขียนเพื่อ
ก็แม่ก็เขียนเขียนไปตา
หมวยเถียงแม่ทุกคำ
ไม่ได้แม่
แล้วอะไร
เขียนพนันก็พอดีเลย เขียนว่า เด็กหญิงหมวยอยู่บ้านพูดจาเพราะ
ฮะ พูดจาเพราะอะไร
เออแล้วแม่ก็เขียนเขียนไปตาเออขี้หกไปนี่
แล้วกี่หกเปลือกกูต้องหกครูเหลาเลย
แล้วเพื่อนในห้องก็ทำพันนี้เพ
กูจะเขียนจริงๆบอกว่า ลูกสาว ไม่เคยล้างจาน ไม่เคยทำการบ้าน เอ้ยไม่เคยทำงานบ้านอะไรสักอย่างใช้ก็ไม่หวย
ไม่ได้แม่ ถ้าเป็นพนันเดี๋ยวครูก็ว่าหมวยเลย
แล้วให้ครูว่าไปเลย
แล้วว่าเบลือแล้วอยู่ที่โรงเรียนหมวยเป็นเด็กดีตาย
แล้วเห็นอยู่ที่บ้านนิสัยมันกับชาติ
แล้วแม่ก็หกหกไปตา เด็กหญิงหมวยล้างจานตอนอยู่บ้าน พูดจาเพราะกับแม่
ของมึงเหมือนกันเลยหมี
เหมือนกัน
เขียนให้เหมือนกันทั้งสองคนเลยเอา
แล้วหมีไม่ใช่เหมือนพี่หมวย
ไม่เหมือนปื้อ
แล้วหมีล้างจานให้แม่ทุกวันพันนี้
ล้างจานทุกวันวะ ชามเก้งตั้งกองเท่าหัวเขาหัวเจ้าเจ้า
แม่ก็นึกถึงตอนวันที่เราล้างเลยแล้วแม่ก็เขียนไป
แล้ว
วันนั้นนั่นที่แม่ใช้หมวยกวาดตรงนั้นตรงนั้นตรงนั้น
เดือนที่แล้วอะเนอะ
มัน
กูใช้กวาดทีเดียวเดือนที่แล้วง่ายเขียน
แล้วหมวยกวาดไหมหมวยก็กวาด
หนักใจจังกูเนี่ยกูหอกกลูเหลา
แล้ววันนั้นก็ใช้หมวยหุงข้าวกัน พอหมวยหุงใส่น้ำสองข้อแล้วแม่ก็ว่าไม่เอา
เขียนเขียนไปตา
แล้วกูบาปเหลาอะไรหมวย
เออแล้วเพื่อนในห้องทำพันนี้ทั้งเพ มันไม่ใช่หุงข้าวล้างจานกันที ถ้าแม่เขียนไปพันเนียนหมวยไม่ผ่านแล้วแม่ก็ต้องเสียตังค์แล้วเลย
เสียตังค์อะไร
ก็หมวยต้องเรียนซ้ำเลยถ้าไม่ผ่านพฤติกรรมมัน
แล้วกูหนักใจจังแล้วมึงกี่ครั้นเหมือนเลือดนั่นทั้งสองคนนั่นแหละหมดร้วนแย่กูหอกครูเปื้อมึงแย่กูเขียนว่า ลูกฉันเป็นคนดีปะเนี่ย
มันแล้วเขียนไปตาหรือว่าแม่อยากเสียตังค์ถ้าเสียตังค์งั้นหมวยต้องเรียนซ้ำอีกปีก็นั่น
แล้วกูต้องหอกเหรอนี่กูขัดใจจัง
แล้วบอกว่าเพื่อนในห้องก็เขียนพนันกันเพ
แล้วมือมึงที่นอนอะไรก็ไม่ดับ จานก็ไม่ล้างทั้งสองคน
แล้วเคยล้างแล้วนะ
แล้วเคยล้างแล้ว
เคยล้างเลยพวกมึงอายุกี่ปีแล้วเพิ่ง ใช้คำว่าเคยล้างจานเหรอ มันต้องล้างทุกวัน
แล้วก็ล้างไหมแม่
มันก็เคยล้างเลยแม่
นี่สรุปคือ กูต้องเขียนว่าปื้อ
ล้างจาน
ช่วยแม่ทำงานบ้าน
พูดเพราะกับแม่
งั้นกูเขียน ลูกฉันเป็นคนดีพอนะ นี่ของใครนี่
มี
คอยมี
ลูกฉัน เป็นคนดี ค่ะครู เอา นี่ถ้าไม่ผ่านเปลืองตังกูเหลา ลูกฉัน เป็น คนดีค่ะครู แค่นี้พอนะเอาไอ้มีผู้ปกครองเซ็นเลยอย่างนั้น แม่ม
ใช้ไม่เซ็นหรอ
ขี้ชิดชิบหาย ไป
เซ็นกัน
พวกมึงงั้นอย่าไปออกครูปะนี้นะที่จริงงั้นแค่พวกมึงทำงานบ้านพูดเพราะๆกับแม่แค่นั้นก็ไม่ต้องขี้หอกใครแล้ว
หมวนก็ทำอยู่
แม่ ไม่ใช่กูไม่สอนทีอ่ะกูสอนนี่ให้ทำนู้นให้ทำนี้ให้พูด กับผู้ใหญ่เพราะๆเวลาคนอื่นแลนก็ว่าไอ้พวกนี้ลูกพ่อแม่ไม่สั่งสอน